รายการโซนเจ็ดเขตพิศวงตอนเพราะรักมากไปสำหรับละครสั้นจบในตอนโซนเจ็ดเขตพิศวงผลงานการผลิตของค่ายดาราวิดีโอขอเสนอตอนบ้านร้างล่าวิญญาณกำกับการแสดงโดย คนนวัฒน์สังวริบุตรโดยตอนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขวัญส้มโอชมพูนุชพึ่งผลสาวสวยเซ็กซี่มีแฟนชื่อนัททั้งคู่รักกันมากโดยเฉพาะนัทที่ทั้งรักทั้งหึงขวัญสุดๆเวลาที่ขวัญแต่งตัวสวยหรือแม้กระทั่งคุยกับผู้ชายคนอื่นก็ตาม จนวันหนึ่งเป็นวันครบรอบของขวัญกับนัททั้งคู่เลยไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งจังหวะนั้นขวัญดันไปเจอกับกรรีนกันดนัยชื่อฮิรันแฟนเก่าโดยบังเอิญ ทั้งสองคุยสนิทกันจนทำให้นัทเกิดอาการหึงนัทเลยรีบพาขวัญกลับพอถึงบ้านนัททะเลาะกับขวัญหนักจนพลั้งมือตบหน้าขวัญขวัญเสียใจวิ่งหนีออกจากบ้านเกือบถูกรถชนแต่โชคชะตากลับทำให้ขวัญเจอกรอีกครั้งกรมาช่วยขวัญไว้ทันกรชวนให้ขวัญไปพักสงบจิตใจที่บ้านตนก่อนขวัญพยายามปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ใจอ่อนยอมไปบ้านกร ด้านกรก็สารภาพว่ายังรักขวัญอยู่ความชิดใกล้ทำให้ทั้งคู่ต่างยับยั้งใจไม่อยู่เวลาผ่านไปทั้งคู่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นขวัญกลับบ้านมาหานัทนัทก็ชวนทะเลาะอีกขวัญทนไม่ไหวก็บอกเลิกนัทด้านนัทเองที่เห็นว่าขวัญเอาจริงบวกกับตนรักและห่วงขวัญมากจึงขอโอกาสขวัญอีกครั้งนัททำอาหารง้อขวัญบอกให้ขวัญลงมากินก่อนส่วนตนมีงานต้องรีบไปทำแล้วจะรีบกลับมาหาขวัญเมื่อเห็นข้อความของนัทก็ใจอ่อนรอนัทว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่สุดท้ายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะนั้นเป็นขอความสุดท้ายขอนัทขวัญเสียใจมากกับการจากไปของนัททั้งที่ไม่มีการร่ำร่าและการขอโทษเคลียร์ใจกัน ด้านจันน้องอรุโนไทยนฤนาถแม่นัทหลังจากเสียลูกชายไปก็ได้พบกับความจริงบางอย่างที่คาดไม่ถึงเช่นกันมาร่วมกันลุ้นว่าสุดท้ายเรื่องราวต่างๆจะซับซ้อนหักมุมอย่างไรบ้างโปรดติดตามชมละครโซนเจ็ดเขตพิศวงตอนเพราะรักมากไป ออกอากาศวันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ละครสั้นจบในตอนแนวเรื่องไม่ซ้ำเดาทางไม่ถูกลุ้นและสนุกไปกับการหักมุมอาทิตย์นี้เสนอตอนเพราะรักมากไปติดตามชมโซน เจ็ด เขตพิศวงทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสามนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ดูรายการโซน เจ็ด เขตพิศวงย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บักอาบู ดอท ทีวี สแลช วาไรตี้ สแลช โซเนเก้